สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Life Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์สัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชม เรามีข่าวประชาสัมพันธ์ เอาใจคอเร็ว คอแรง สายแข่ง ห้ามพลาดเชียวละค่ะ นั่นคือกิจกรรม Yamaha เชิญสาวกชาว Yamaha Rider Club และชาว Yamaha Club ร่วมกระทบไหล่ 4 นักบิดระดับโลก แห่งค่าย Yamaha ซึ่งกำลังจะเกิดการแข่งขัน PT กลางปี of Thailand 2025 ซึ่งกำลังจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2568 ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนช่วงที่ 2 ของรายการนั้น เป็นที่ทราบกันดีนะคะ เพิ่งจะเปิดตัวกันไปกับ All New Yamaha NMAX และ All New Yamaha NMAX Tech Max และหลังจากนั้นทางบริษัทไทย Yamaha Motor ก็ได้ทำการเปิดกิจกรรม ให้แฟนคลับได้ทดสอบขับขี่ในรถจักรยานยนต์รุ่นนี้ ซึ่งจัดไปเมื่อวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ Yamaha หรือ YRA เราก็ได้มีภาพแห่งความประทับใจ ทางด้านความรู้สึกของชาวไบเกอร์ ที่ได้ร่วมทดสอบขับขี่ในรถรุ่นนี้ในช่วงที่ 2 ของรายการ แต่ตอนนี้อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ติดตามชมจากไฮไลท์รายการกันก่อนได้ณบัดนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Life Channel by Yamaha อย่างที่เกริ่นกันไว้ในช่วงไฮไลท์ของรายการ เรามีกิจกรรมเอาใจแฟนๆชาว Yamaha ที่ชื่นชอบในความเร็วความแรง กับการแข่งขันระดับโลก และเป็นกิจกรรมเด็ด บอกเลยค่ะว่าปีนี้เด็ดจริงๆ อย่ารอช้า ตามดิฉันไปเลยค่ะ Yamaha เชิญสาวกชาว Yamaha Rider Club และชาว Yamaha Club ร่วมกระทบไหล่ 4 นักบิดระดับโลก โดยกิจกรรมครั้งนี้ คุณพงศธรเอื้อมงคลชัย ประธานกรรมการบริหาร มิสเตอร์ฮิเดฮิโกะทาคามิ รองประธานกรรมการบริหาร คุณพานุพลกิจคำรณ ผู้จัดการใหญ่ด้านการค้า พร้อมทั้งคณะผู้บริหารระดับสูง บริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัด ให้การต้อนรับ 4 นักแข่งระดับโลก ฟาบิโอ กวาตาลาโล FQ 20 อเล็กซ์ ลิน AR42 นักแข่งจากสังกัด Monster Energy Yamaha MotoGP Team และแจ็ค มิลเลอร์ JM43 มิเกล โอลิเวียล่า MO88 ซึ่งเป็นนักแข่งจากพรีมาพลามักยามาฮ่าในงาน Exclusive Meet and Greet 4 นักแข่งระดับโลก และกิจกรรมครั้งนี้ Yamaha เปิดให้ลูกค้า Yamaha Rider Club และลูกค้าจาก Yamaha Club ได้ร่วมลงทะเบียนลุ้นเข้าร่วมกิจกรรม Exclusive Meet and Greet จำกัดสิทธิ์เพียง 200 ท่านเท่านั้นเข้ากระทบไหล่อย่างใกล้ชิดกับนักแข่ง 4 คนดัง พร้อมรุ้นรางวัล Lucky Draw และล่าลายเซ็นกับ 4 นักแข่งระดับโลกสำหรับใครที่พลาดในกิจกรรมนี้ คุณก็สามารถมาร่วมกระทบไหล่ Meet and Greet กับเหล่าขุนพล นักแข่งระดับโลกจากทีม Yamaha ในแบบใกล้ชิดได้ในวันที่ 1 มีนาคม 2568 เจอกันที่ Yamaha GP Pavilion ในงาน PT กลางปี of Thailand 2025 ณ สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์ และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมทดสอบขับขี่รถจักรยานยนต์ All New Yamaha NMAX และ All New Yamaha NMAX Tech Max มาพร้อมกับกองทัพรถแต่ง All New Yamaha NMAX และ All New Yamaha NMAX Tech Max สุดเท่สุด cool จากร้านแต่งชั้นนำระดับประเทศที่จะมาอวดโฉมให้คุณผู้ชมได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดกว่า 14 คันด้วยกัน จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2568 ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ห้ามพลาดเชียวนะคะสำหรับกิจกรรมเอาใจ สายแข่ง สายแต่ง และคุณผู้ชมจะได้พบ All New Yamaha NMAX Tech Max และ All New Yamaha NMAX อย่างใกล้ชิดเชียวล่ะค่ะ งานนี้ห้ามพลาดเชียวนะคะ